นะครับพบกับผมแล้วกันนะ นี่จะมาสอนทำปืนใหญ่กัน ปืนใหญ่นะฮะ นะ นะฮะ อันนี้ตัวอย่างนะ ดู ทำงาน บุ้งไปนู่นเลยฮะ นี่เห็นไหม แล้ววิธีทำ ก็ วางบล็อกอะไรก็ได้ครับ ก็มี redstone อุปกรณ์ มี redstone TNT น้ำ บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ stone ที่มันเป็นแบบนี้นะฮะ หาให้เจอนะ อันนี้ในโทรศัพท์นะ แล้วก็ slab แล้วก็ปุ่มกดฮะ แล้วก็วางบล็อก ประมาณ7บล็อกนะฮะ 4 5 6 เพิ่งจะ6เอง นะฮะ 7อันเก่าผมแค่6นะฮะ ยังขนาดนั้นนะ ข้างล่างไม่ต้องวางสแลบนะ ต่อไป โอเค ถึงนี้ปุ๊บ วางสลับตรงนี้ วางน้ำตรงนี้ เอาบล็อกขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ให้ได้อย่างนี้ โอเค แล้วก็ วาง redstone ตรงนี้นะ ยาวไปเลย บล็อกสุดท้ายไม่ต้องนะฮะ แล้วทีนี้ วางปุ่มกดครับ ปุ่มกด ก็ตามด้วย redstone ตรงนี้ ก็วางเป็นปุ่มไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปรับอยู่ระดับที่3 1 2 3นะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3ก็วางตรงนี้นะฮะ แล้วก็วาง redstone เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็แค่ ใส่ TNT เป็นกระสุนนั่นเอง จะกดตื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 ด โอ้ ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ ลืมวางอันสุดท้าย นี่นะ วางมาเป็นอย่างนี้เลย โอเค ก็กด คราวนี้เอาจริงละ ดูปุ้ง สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับ บาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย คลิปหน้าจะทำอะไรก็มาดูกันนะ